ตอนนี้พระสนมจินดาก็อยู่ตรงกลางนะจ๊ะเขาจะเลือกเขาจะเลือกท่านวามน
ก็ไม่ได้ฆ่าคือฉันไม่ได้ฆ่าฉันจะมาคุยด้วยเฉยๆฟังฉันสักหน่อยเราจะไม่เรือเราจะไม่คว่ำ
แล้วออกมาล่องเรือทำไม
แต่ตอนนี้เรือเราเรือเรือเรารั่วแล้ว
อ่ะ เรือไม่ใช่เรือผี
เรือเราไม่คว่ำแต่ว่าเรือเรารั่ว
เรียกว่าเป็นละครในหนึ่งเรื่องค่ะที่กระแสมาแรงทุก อี พี เลยทีเดียวสำหรับละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องแม่หยัวจากทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ที่ล่าสุดในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนก็เดินทางเข้าสู่ อี พี ที่ ห้า แล้วค่ะ บอกเลยว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นทำให้แฟนๆ แทบไม่อาจละสายตาได้เลยค่ะ โดยใน อี พี นี้ก็ทำเอาสาววายแห่ลงเรือผีใหม่ดาวิกาและเฟิร์นนพจิรากันเพียบค่ะ และใน อี พี ที่ ห้า นี้เองค่ะ ที่ทีมนักแสดงใหม่เฟิร์นฟิล์มเขาก็ได้รวมตัวกันดู อี พี ที่ ห้า ด้วยกันด้วยค่ะ คลิปนี้ไปส่องรีแอคฉากนี้ของพวกเขากัน
อันนี้คือจบ
ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ไม่ว่าแรง ขอตะปูหน่อยอยากไปเจาะเรือนี้จังเลยเรือผีเนี่ย
แล้วเธออยู่ไหนเธอไม่มาหาฉัน
ไปหาเธอทุกที่แต่เธอไม่เอาเลย
รักแรกของท่าน
เขาเป็นรักแรกของท่าน
ส่วนท่าน ท่านเป็นรักแรกของ
อุ้ย
เล่นดีมาก
หากท่านนำขึ้นเพชร
แม่จินดาแม่ต้องเลือกแล้วว่าแม่จะเลือกแม่จะเลือกฝั่งไหน แม่แม่จะขึ้นเรือผีหรือแม่หรือแม่จะเลือกเรือหลักแม่แม่
ความลับของเจ้าจะอยู่กับข้า
แม่ต้องเลือกแล้วนะ
มันไม่มีเรือของเองตั้งแต่แรกแล้วไป
แม่ เอา ไปแล้วขอบคุณ
พูดอะไรนะ
แม่แม่ต้องเลือก
หู หู
แม่
หูดับ อีอุ้ย โอ้ย เขาชอบ
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
บอกว่าพระชัยหล่ออ่ะ
ว่ามนอ่ะ งั้นงั้น
อย่าวีนอย่าวีน เจ๊อย่าวีน นี่ไง ให้
อันนี้คืออะไร
เขาเป็น
คนสวยเขาแบ่งของกัน
ใช่เป็นแฟนแล้วให้หมดแล้ว
แม่จินดา
ใช่
แล้วข้าล่ะ
ท่านสนใจบัชออนไหมเล่า
เออหรือว่าท่านอยากแต้มแก้ม
ข้าอยากได้น้ำหอม
น้ำหอมมีให้เฟิร์นคนเดียว
แล้วของข้าล่ะ
ขอบคุณเพคะ
ของข้าล่ะ
ขอบพระทัยเพคะ
ท่านท่านท่านก็เอาพวกดินสอพวกกระดาษแม่เป็นพามอ่ะก็ไปอยู่ในวัดมายุ่งอะไรตรงนี้
ของข้า
เออมันไม่มีที่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ